นะครับเรียนเชิญคุณเครือฟ้าสุขใสครับ
กล้องนี้นะครับถ่ายรูปก่อนนะ
สวัสดีนะคะทุกคน ก็รู้สึกตื่นเต้นเนาะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณเฮียศรีกรุงนะคะ ที่ก่อตั้งบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ ให้พวกเราเนี่ยได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวศรีกรุงนะคะ ครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็กันเองนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้นำสายงานทุกทีมนะคะ ที่อบรมแล้วก็ให้ความรู้กับพวกเรานะคะ ในทุกๆวันในห้องเรียนนะคะ แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่สาขาทุกสาขานะคะ ที่ให้บริการกับพวกเราเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ช่วย support ในเรื่องของข้อมูลต่างๆนะคะ ก็สิ่งที่จะอยากจะพูดถึงศรีกรุงก็คือ อยากจะบอกว่าใจต้องมาก่อน ถ้าใจเราศรัทธานะคะ ขอให้เรามุ่งมั่นแล้วก็ลงมือทำนะคะ เราก็จะประสบความสำเร็จได้ 35 ปีนะคะศรัทธาสู่อนาคตศรีกรุงโบรกเกอร์ขอบคุณค่ะ